มาสวัสดีนะครับ อยู่กับ MMG Thailand TV นะครับยินดีต้อนรับทุกๆคนนะครับ เข้าสู่ดินแดนคนไม่ยอมโตเช่นเคยนะครับผม สำหรับคลิปวันนี้นะจริงๆผมวางแผนไว้ว่าจะทำหลายอย่างมากนะครับ แต่ว่า ผมกลัวข้อมูลอ่ะมันแบบผิดพลาดแล้วก็ไม่ดีพอให้ทุกๆคนนะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าอยากจะลงอะไรสักอย่างนึกออกไหมไม่อยากจะ ปล่อยให้มันแบบเว้นว่างไปปกติเนี่ยอันนี้ถือว่าผมลงเร็วแล้วนะ <laughs> คือเมื่อก่อนที่ทำเนี่ย อาทิตย์หนึ่งน่าจะ 2-3 คลิปได้คือโคตรขี้เกียจอ่ะ ก็เลยวันนี้คิดว่าจะมาให้ท่านผู้ชมทำคลิปให้ดูแบบผ่อนคลายสนุกๆนะนั่นก็คือจะพามาดู tier ของฮีโร่ไม่ใช่ของจอมคนนะซึ่งจริงๆก็โฟกัสธาตุน้ำแหละแต่ว่าผมไม่รู้ว่า ถ้าเกิดมีธาตุอื่นให้เห็นก็จะแวะ พูดคุยอธิบายกันแล้วกันการที่เราจะมาดูเนี่ยแน่นอนว่าไม่ใช่ ID ผมนะเพราะว่า ID ผมถึงจะมีตัวดีเยอะก็จริงแต่ว่าผมก็ยังแบบเด็กน้อยนะยังเล่นได้ผมเล่นได้มากี่วันเองวะยังไม่ถึงครึ่งเดือนเลยเชื่อไหมมีเติมไหมก็มีนิดหน่อยนะครับแต่หลักร้อยก็ตามที่ผมทำคลิปแนะนำเลยผมก็ใช้แค่นั้นนะ มาเดี๋ยวจะมาดู tier กันขำๆเล่นๆนะไม่รู้จะได้ประโยชน์ไหมแต่ว่าก็ถือว่าจะได้หายคิดถึงกันแล้วกัน มาดูตรงนี้นะ สนามประลองนะครับก็จะเป็นจุดที่ผมชอบเข้าไปดู ตีชาวบ้านเนี่ยอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าประจำเซิร์ฟ50นะครับ นะ K50 นะสำหรับ tier ของเซิร์ฟอื่นก็ทุกคนลองไปกดดูตามผมได้จริงๆทุกอย่างที่ผมจะทำในคลิปเนี้ยคุณไปกดเองได้หมดเลยแต่ว่าก็ถือซะว่าคุณก็จะมีเพื่อนมีเสียงผมเนี่ยคอยอธิบายคอยบรรยายคอยสรุปให้ฟังง่ายๆแล้วกันถือว่าอยู่เป็นเพื่อนกันแล้วกันคลิปนี้ เนี่ยอันนี้มันเป็นกิลแบบอันดับหนึ่งของเซิร์ฟผมนะไอกิล WAG เนี่ย โอเคไหม เนี่ยครับ ลองดูทีมที่เขาใช้เป็นทีมดินเห็นไหมอย่างที่ผมเคยพูดไว้ว่าถ้าไม่ใช่น้ำทีมที่2มันควรเป็นดินอันนี้เขาไม่ได้ใส่อันอื่นให้เห็นนะเห็นไหมเป็นดินนี่เขาก็อัดดินเต็มที่ก็หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยจริงๆทัพเขาอาจจะมีหลายอันก็ได้ก็ผมก็ยอมรับว่าใช่ครับจริงๆเขาคงมีหลายทัพแหละแต่ว่า ดูนี้มันง่ายดีนะครับอันนี้เขามาใส่ใน PVP นะครับ เป็น the best ที่เรียกว่าถ้าใครจะคิดจะเล่นธาตุดินก็ควรมีไม่รู้ว่าจะมีจากโชคจากเติมอะไรก็ตามคลิปนี้ ไม่พูดถึงเติมไม่เติมนะครีโอพัตตานะครับบวก15นะ skill ของครีโอพัตตานะครับงูรัดพันทำ damage กายภาพนะครับ อัตรา damage 300 ใส่ศัตรูทั้งหมดและทำให้ศัตรู 2 ตัวที่มีพลังโจมตีเวทมนต์สูงสุดทำ damage เวทมนต์ใส่ท่านได้น้อยลง เข้าใจไหมจริงๆ อัตราพวกนี้มันเกิดขึ้นจากการที่เขาอัพจนเต็มแล้วเห็นปะพอเต็มแล้วมันก็เป็น rate สูงสุด ต้นมันคือ0ดาวมันคือนี้แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 นะ ผมอธิบายให้ฟังคือการที่ทำ damage กายภาพ ก็คือเกมนี้มันจะมี damage เวทกับ damage กายภาพนะครับ damage กายภาพก็คือทำอัตรา damage เนี่ย 300% 300%คิดจาก พลัง damage ของตัวมันอะ นี่กดตรงนี้นะครับ เนี่ย การโจมตีกายภาพนะครับ 400 ใช่ไหม400 อันนี้เป็น damage เวทมนต์นะครับ damage เวทมนต์ผมไม่รู้ว่าคือมันคำนวณจากตรงไหนนะ จากตีปกติหรือว่า skill อะไรเงี้ย แต่ว่าเมื่อกี้จากที่อ่าน skill ก็คือเขาทำ damage เป็นกายภาพถูกปะไม่นับ 3 skill ที่เพิ่มมาจากการที่คุณใส่จากหอถูกปะอันนี้คือพวกนี้มันใส่เพิ่มเอา ซึ่งมันสลับสับเปลี่ยน skill ได้นะครับ ใส่ศัตรูทั้งหมดและทำให้ศัตรู 2 ตัวศัตรู 2 ตัวนะ มีพลังเวทมนต์สูงสุดทำ damage เวทมนต์ได้น้อยลง ความหมายก็คือการที่พอคลีโอพัตรานะครับใช้ skill งูรัดพันนะทำใช้ skill เสร็จปุ๊บศัตรูมี 4 ตัวถูกปะ4ตัวหลัก ไม่ว่าคุณจะเจอ gnome เจอคนอะไรเนี้ย2ใน 4 คนนั้น ใครก็ตามที่มี damage เวทมนต์สูงสุดจะโดน reduce damage หรือโดน drop damage มา 35%ก็คือ1ใน 4ก็เยอะอยู่นะครับ ประมาณนี้ก็คือทำ damage ไม่พอไป reduce drop damage ฝั่งตรงข้ามด้วยนะฮะเรามาดูซีโนเบียนะครับ ก็ตอนนี้มันเป็น support ที่เรียกว่ายอดนิยมที่สุดอะผมว่ามันเป็นแบบ god tier ที่สุดตอนนี้เลย ถ้าเกิดมีได้นะสำหรับธาตุดินนะครับ ใครมีก็ผมถือว่าคุณโชคดี ผมก็เล่นมาสุ่มแล้วสุ่มอีกก็ไม่เคยเจอนะ ออกตัวส้มก็ออกแต่อะไรอะธาตุแสงธาตุไฟธาตุลมอะไรก็ไม่รู้ ไม่เคยได้ดินเลยผมอะเรามาดู skill กัน คำชมจากจักรพรรดินีนะครับ ฟื้นฟู HP เห็นไหมเป็นตัว support แบบ pure support นะ คือ heal เลือดนั่นแหละ ตัวคูณการฟื้นฟู ตัวคูณการฟื้นฟูก็อยู่ตรงนี้ อยู่ตามการอัพดาวนะครับ ตอนนี้เขาดาวยังไม่สุดใช่ปะตัวคูณการฟื้นฟู 337ไอ้334%นะ ให้กองทหารของท่าน 2 กองที่สูญเสียทหารไปมากที่สุด และกองทหาร 2 กองนั้นจะได้รับการฟื้นฟู HP ก็คือในการตีกันนะมันจะมีการนอกจากตัวจอมคนแล้วมีทหารด้วยถูกไหมทหารที่ตายไปเร็วที่สุดก็จะได้รับการฮิวซึ่งส่วนมากก็เป็นแนวหน้าอยู่แล้วนะครับ ถ้าศัตรูไม่ได้เป็นการโจมตีล้วงอ่ะ คือความหมายคือมันจะคูณฮิวตรงนี้นะครับ3 3 4เนี่ยให้กองทหารใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ย ตัวคูณการฟื้นฟูอีก 111% เนี่ย คือทุกครั้งที่โจมตีปกติก็จะได้เพิ่มไปอีกเล็กๆน้อยๆซึ่งก็ไม่น้อยอ่ะน่าจะเยอะอยู่ เป็นตัวที่ทำให้ ตีของคุณแบบเหนียวอ่ะคือแม่งไม่ตายแน่นอนดูแลดูจากการฮิวนะแล้วก็ stat การ heal ปกติผมคิดว่า น่าจะได้มาจาก ผมไม่รู้มันคูณจากอะไรซึ่งถ้าให้ผมเดานะผมเดาว่ามันน่าจะมาจากพลังเวทมนต์นะครับ หรือไม่ก็ฟื้นฟูพลังงานหรอไม่ใช่น่าจะมาจากพลังเวทมนต์นะแล้วคูณไปหลายเท่าก็เอาเรื่องก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ฮิตฮิต เดี๋ยวคุณดูตัวอื่นนะ ว่าเขามีกันหรือเปล่านะครับแล้วเรามาดูชาวมหาราชนะครับชาวมหาราช สร้างโล่ดูดซับ damage ให้ unit ทั้งหมดของท่านนะครับอัตราดูดซับ damage 360โหโคตรเยอะ 360% ก็คือมีเกราะขึ้นมานะครับแล้วก็ absorb damage เข้าใจคำว่า absorb อะ absorb กับกันไม่เหมือนกันสมมุติว่ากัน damage 305 360% เนี่ยมันจะคำนวณไม่ได้มันจะเยอะจัดเนี่ย สมมุติว่าเป็นการกันไปเลยเนี่ยก็ต้องคำนวณเช่นสมมุติว่ากัน damage 300กัน damage 1,000 damage อยู่ใน range ของที่เขากันน่ะก็คือไม่เข้าเข้าใจป่ะเกราะต้องเกินอันที่เกินไปถึงจะเข้าอะไรแบบนี้แต่การอัตราเขาเรียกว่าดูดซับภาษาอังกฤษคือส่วนมากชอบใช้คำว่า absorb แปลว่าไอ้โล่เนี่ยพอสร้างขึ้นมามี 360% ใช่ไหมทุกครั้งที่โดน damage มันก็จะดูดฟุบฟุบไปเลยเหมือนฟองน้ำอ่ะพอครบ ที่ดูดซับได้มันก็จะหายไปเข้าใจปะอันนี้ถึงเรียกว่า โล่ดูดซับ damage นะครับโล่ของท่านจะดูดซับ damage เพิ่มอีกอ๋อเฉพาะตัวท่านเฉพาะตัวเราเฉพาะตัวชาวเนี่ยจะได้อีก150เหี้ยโคตรโกง6วิ6วินานมากนะครับเดี๋ยวพอคุณเล่นไปถึงประมาณด่าน6แคมเปญด่านแคมเปญน่ะคุณจะรู้เลยว่า พอเจอตัวเหนียวเหนียวอ่ะแม่งโคตรยากพอมัน burst แล้วมันแบบเหลือติ่งนึงติ่งนึงมันไม่ตายมันพลิกเราแพ้เลยนะ หลายๆครั้งนะครับนะก็เป็นตัวที่โล่พระสุธานะชาวมหาราช ตัวสุดท้ายก็จะเป็นลีโอไนดัสนะครับลีโอไนดัสลีโอไนดัสนี่ก็เป็นตัวสีส้มตัวหนึ่งเหมือนกันซึ่งก็เป็นธาตุดินแล้วก็เป็นแท้งนะเหมือนธาตุดินมันจะเน้นอารมณ์แท้งอะแสดงว่า meta ของพลังโจมตีของเกมนี้มันยังไม่ค่อยมา ซึ่งถ้าผมให้ผมเดานะตี้ที่จะชนะอีดินนี่ได้น่าจะต้องเป็นธาตุมืดนะครับธาตุเงาอ่ะ เพราะมันชนะทุกธาตุยกเว้นแพ้ธาตุแสง ซึ่งก็ต้องเป็นตี้เงาอ่ะถึงจะชนะซึ่งตอนนี้อาจจะทำยากแหละมันก็เลยดินมันเลยยังเก่งอยู่เป็น meta อย่างหนึ่งนะเข้าใจเขา meta ไหม meta มันเป็นเหมือนแฟชั่นอ่ะท่านผู้ชมถ้าเกิดเป็นเกมคนเล่น MOBA มาจะเข้าใจเลยโดยไม่ต้องอธิบาย แต่ถ้าใครไม่เคยก็คือมันจะเป็นแฟชั่นมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามฤดูกาลตาม season ทุกๆครั้งที่เกมอัปเดต patch อะไรแบบเนี้ยมีนู่นมีนี่เปลี่ยนตัวไหนที่มัน ถูกปรับไปปรับมาแล้วมันโดดเด่นขึ้นมามันเก่งขึ้นด้วย stat ด้วยสิ่งที่โดนปรับอ่ะมันก็จะเป็น meta ติดลมบนขึ้นมานึกออกปะ อะไรแบบนี้นะ งงยังไงพิมพ์คอมเมนต์สอบถามได้หรือ inbox มาทางแฟนเพจก็ได้นะครับ ผมก็จะพยายามตอบถ้าผมเห็นนะ ถ้าผมไม่เห็นก็พยายามทำให้ผมเห็นแล้วกัน เดี๋ยวผมจะได้ตอบ มาที่ลีโอไนดัสนะครับลีโอไนดัสก็เป็นตัวแทงอีกตัวหนึ่งผ่าปัตภีนะครับ ผลของ skill ทำ damage กายภาพ อัตรา damage 200%อันนี้เขาทำมาได้แค่ 5 ดาวเนาะก็จะอยู่ระดับนี้ 200%ใส่ศัตรูทั้งหมดและลด การได้รับ damage ของท่าน 24%คล้ายๆตัวเมื่อกี้อย่างของชาวเนี่ย มันจะเพิ่มเกราะให้เพื่อนถูกป่ะเพิ่มเกราะให้เพื่อน แล้วก็เพิ่มให้ตัวเองเป็นพิเศษอีก 150%อันนี้เหมือนกันเลย แต่เป็นเพิ่ม damage นะครับ ใช่ไหม ทำ damage กายภาพใช่ทำ damage กายภาพ อัตรา damage ก็คือตามเลเวลใส่ศัตรูทั้งหมดคือศัตรูทั้งหมดของฝั่งนู้นนะครับ และลดการได้รับ damage ของตัวเองก็คือไปฝั่งนู้นแรงแล้วก็ ตัวเองอึดขึ้น ก็ ที่จริงมันเหมือนไม่ใช่แทงนะมันเหมือนตัวตีตัวหนึ่งแต่ว่ามันเป็น role tank ก็เลยเป็นที่นิยมนะครับ จริงๆเกมควรจะปรับ ไม่น่าเป็นแทงน่าจะเป็นแบบ fighter มากกว่าดูแล้วนะครับ ก็นี่แหละก็คือ ตีธาตุดิน tier เรียกว่าน่าจะ S แหละที่เขานิยมกัน เอาเรามาดูตัวต่อไปไหมดูดิไอ้กิวนี้มันสักวันเราต้อง เหนือกว่ากิวนี้ให้ได้นะครับ คนไทยทุกคนนะ ก็คือเดี๋ยวคุณไม่ต้องสงสัยทำไมผมไม่มีอันดับนะ คือพวกนี้มัน1 ถึง 100เนี่ย คือแม่งแบบของจริงอะ่ะ แต่ว่าอีกไม่นานหรอก เดี๋ยวผมจะขึ้นมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วตัวที่2ลองดู เหมือนกันเดี้ย แต่ว่าอันนี้เขาใส่เมอร์ลินมาตัวหนึ่ง ก็ไม่ใช่เป็น pure ดินอ่ะเรามาดูเมอร์ลิน แปลว่า เมอร์ลินนะครับเป็น tier S เลย เป็น tier อันดับต้นๆของธาตุน้ำเลยนะครับ เพราะว่า เรียกว่ายอดนิยมอ่ะ คือใครๆเขาก็ใช้กัน เดี๋ยวคุณจะดูอีกหลายคนเขาก็จะใช้เมอร์ลินกันนะ เมอร์ลินมันดีไงในธาตุน้ำ แล้วก็ผมถือว่าเมอร์ลินเป็น จอมคนที่ราคา 29 บาทแล้วกัน โอเคปะสำหรับใครที่ไม่อยากจะสุ่มหานะครับ คุณสามารถซื้อเมอร์ลินได้ในราคา 29 บาท ซึ่งถูกมาก แต่ว่าถ้าใครไม่อยากเติมก็ไม่เป็นไรนะครับ รอสุ่มหาก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าเมอร์ลินเนี่ยมันคุ้มกับ 25 24 29 บาทหรือเปล่าอุ้ยลิ้นพันกัน เมอร์ลินมันคุ้มกับ20 29 บาทหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูนะ เมอร์ลินดู stat ซะหน่อย ด้วยการโจมตีกายภาพผมดูผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่ามันไม่ได้เอามาทำการเทียบกันนะ อ่ะเรามาดู skill คำพยากรณ์นะครับ ทำ damage เวทมนต์อัตรา damage 447 โอ้โหแรงนะ จริงๆแรงกว่าคลีโอพัตราด้วยคลีโอพัตรามัน300จำได้ไหม ใส่ศัตรูทั้งหมดเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำให้เป้าหมายติดสถานะหนาวสั่นอยู่ก่อน damage จะเพิ่มขึ้น อ๋อถ้าเป้าหมายติดสถานะหนาวสั่นอยู่ก่อน damage จะเพิ่มขึ้นอีก 50% แปลว่าถ้าเป้าหมายติดสถานะหนาวแปลว่าต้องมีจอมคนที่ทำให้ติดสถานะหนาวได้เข้าใจปะ จะทำให้ทำ damage เพิ่มอีก 50% ก็เอาเรื่องอยู่เช่นสมมุติว่าทำ damage ไปแล้วทำ damage 440 สมมุติ 400แล้วกัน 50% ก็โหบวกไปอีก200เลยเหรอเป็น600อย่างเงี้ยโคตรแรงเลยนะทั้งนั้นนะ คือเปรี้ยงเดียวร่วงเลยนะ แล้วก็ส่วนมากเมอร์ลินก็จะใส่กับอันนี้นะเป็นเรียกว่าตัวเสริม skill ที่ สีเขียวอันแรกเลยแต่เดี๋ยวค่อยมาว่ากันคลิปอื่นเดี๋ยวงงนะครับ ก็นี่นะครับ คือคุณเห็นไหมแรงมากนะเทียบกัน สมมติว่าเทียบกับ นี่ ดูดิ อันนี้ดาวเต็มนะแต่ไหม damage น้อยกว่ามันอารมณ์แบบ mage support อะ แต่ว่าเมอร์ลินคือเป็น mage burst เนี่ยเขาเรียกว่า mage burst แบบเปรี้ยงแปร่งหายแต่ต้องใช้เป็น มันทำ damage กับ ตัวที่ทำให้เกิดสถานะแช่แข็งใช่ไหม แน่นอนว่าผมก็จะไม่ปล่อยให้ท่านผู้ชมงงเลยผมก็จะพามาดูว่ามันมีตัวไหนบ้างที่ทำให้เกิดสถานะแช่แข็งได้บ้างโยชิซึเนะได้ไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ เนี่ยตัวเนี้ย มันจะแช่แข็งศัตรู มอบเกราะให้พันธมิตรและเกราะน้ำแข็งเพื่อป้องกัน ทันทีที่ผู้โจมตีติดสถานะเยือกแข็งจะได้รับอ่ะตัวเนี้ยมันจะ combo ได้แต่ว่าบางทีมันได้ยากนะ โอเคเอาเป็นว่าผมหาวิธีง่ายๆให้ท่านผู้ชมได้ ตัวที่ทำให้ติดสถานะแช่แข็งที่ดีที่สุดก็คือมังกรเว้ย นะ นี่แหละคือการที่จะคุณมีเมอร์ลินแล้วคุณจะทำ combo ให้มันสูงสุดเพิ่มอีก 50% ใช่ไหมก็ต้องมี skill นี้ครับลมหายใจแช่แข็งนะครับมีโอกาส 29% ที่จะแช่แข็งกองทหารศัตรู3กองนะครับก็คือเรากดแช่ก่อนแล้วค่อย อัด ulti เมอร์ลินนะวิธีเล่นเดี๋ยวไปฝึกเอามันจะมีจังหวะการกดอยู่ก็อัปเกรดเนี่ยที่ผมเคยบอกไปแล้วนะก็คือไปฟาร์มนะไปฟาร์มผลึกเนี่ยแล้วก็ฟาร์มแล้วก็เก็บนะครับ900 เมตรเอง เบาๆไม่ใช่900นี่375เองถ้าอันนี้เลเวล4แล้วไงมาเลยสูงอันนี้นะครับท่านี้นะลมหายใจแช่แข็งนะครับพยายามอัพให้สูงมันก็จะมีโอกาสติดแช่แข็งนะแล้วก็ใช้ skill เมอร์ลิน burst เอาโอเคแล้วดูต่อกันสิอันนี้ก็ อันนี้มีตัวนี้มาเสริมนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะครับนี่ก็จะเป็น tier น้ำ tier แรกเลยมั้งที่เราจะได้เห็นกันจริงๆแล้วมันมีดีกว่านี้แต่ผมคิดว่าเขาอาจจะ ตัวไม่ครบอ่ะผมเคยเห็น tier น้ำที่ดีกว่านี้นะแต่ก็ไม่แน่หรอกมันก็แล้วแต่การใช้งานนะครับอันนี้เมอร์ลินเราดูไปแล้ว อันนี้นะครับเฮเลนเห็นไหมใครบอกตัวฟรีไม่ดีเฮเลนเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นตัวกิจกรรม Helen of Troy จะทำให้คุณมีรู้สึกว่าจะได้5ดาวแน่ๆนะส่วนดาวที่6ที่7ต้องไปฟาร์มกันต่อเองซึ่งก็ไม่ยากถูกไหมเพราะว่าผมแนะนำวิธีการใช้ตลาดมาแล้วนะครับทำ damage กายภาพ 120% ใส่ศัตรู unit 3ตัวแบบสุ่มแบบสุ่มก็คือแปลว่าสมมติศัตรูมี4ก็สุ่มไม่รู้3ตัวไหนโดนอะ และทำให้ติดสถานะเลือดไหลซึ่งศัตรูจะได้รับ damage กายภาพ อัตรา damage ตรงนี้ตามดาวนะครับ ทุกๆ3วินาทีเป็นเวลา9วิทุกๆ3วินาทีเป็นเวลา9วิก็โดน3รอบถูกปะ คือโดนรอบแรกตุ้ม125เป็นเหมือนฝนนะมันจะเป็นเหมือนฝนตกลงมาเป็นพายุหิมะ แล้วก็เลือดไหล โดนอีก20 damage ถ้าดาวเต็ม3รอบก็ 60% ถูกปะ20 20 20พอทุกๆ3วิเป็นเวลา9ก็3 3 3 9โอเคไหมก็โดนเรื่อยๆอารมณ์นั้นน่ะ มันเป็นเขาเรียกว่าอันนี้มันเป็น damage แบบ damage จ้อแจ้ damage ไม่ได้ burst นะอันนี้ถือว่าไม่ได้ burst นึกออกไหมเป็น damage เรื่อยๆแล้วคือมันอยู่กับเมอร์ลินนะเมอร์ลินมัน burst ไงก็ เป็นตัวทำ damage ที่ดีครับถ้าคุณไม่มีโยชิซึเนะหรือว่าตัวยิงนะคือผมก็มีผมก็สลับใช้อยู่นะครับ อัตติลาเดอะฮัทนะครับตัวนี้สามารถได้ในหีบรายวันที่จ่าย177บาทนะ จำได้ไหมในคลิปที่ผมเคยทำไปตัวนี้ อันนี้นะ ปั๊บนี่เห็นไหมเติมตรงนี้แล้วจะได้หีบแล้วคุณก็จะได้ตัวนี้ ซึ่งผมบอกไปก่อนว่า จริงๆอ่ะถ้าจะเอามันจริงๆผมก็แนะนำซื้อได้177บาทเอามาแต่ว่าถ้าคุณจะเติมทุกวัน177บาทเพื่อจะเอาอันเนี้ย20ชิ้นนะแม่งโคตรแพงเลยเพราะว่ากว่าคุณจะขึ้นดาว2ดาว3ได้อะดาว2มันก็ต้องใช้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ40ชิ้นหรือ60แล้วอะ แล้วคุณคิดดูดิคุณต้องเสีย 400-500 อ่ะกว่าจะได้2ดาว3ดาว4ดาวเคี่ยเป็นพันตัวเดียวอ่ะโคตรแพง เอาถ้าจะเอานะ เอามาแค่ตัวมันอ่ะแล้วก็มานั่นอ่ะมาฟาร์มในตลาดเอาเชื่อผม มันแพงเกินไปถ้าจะมาเก็บเติมอันนั้นทุกวันว่า177 177อ่ะแล้วคุณได้วันละแค่20ชิ้นอ่ะคุณลองคูณดูดิ โคตรแพงเลย กว่าคุณจะได้เนี่ยมา5ดาว6ดาวเนี่ยโอ้โหไม่รู้กี่พันอ่ะ เข้าใจปะ เรามาดู skill กันนะครับซัดศัตรูเป้าหมาย ทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าในรัศมีรูปพัดก็คือรูปทรงกรวย รูปตัว V นึกออกปะเป็นตัวทรงกรวยออกไป ให้ลอยขึ้นทำ damage กายภาพอัตรา 184 ตาม rank นี้นะครับและมีโอกาส 40% ที่ทำให้ติดสถานะใบ้คือ 40% ก็อยู่ตรงนี้เป็น rank ของเขาเหมือนกันติดสถานะใบ้ก็คือศัตรูใช้อะไรไม่ได้เลย skill ไม่ได้ 4 วิโคตรดี ถ้าติดนะถ้าติดแล้วแบบโหคือแบบยำฟรีอ่ะ โอเคป่ะก็เป็นตัวที่ดีนะครับผมตัวหนึ่งที่ ผมว่าก็เป็น tier ต้นๆของธาตุน้ำนั่นแหละที่เราเห็นก็จะมีใครมีเมอร์ลินใช่ไหมมีเฮเลนมี อติลาเดอะฮัตนะครับแล้วก็นี่แหละครับรามเสสที่2รามเสสที่2นั้นเป็นความรุ่งเรืองสุดท้ายของอียิปต์นะครับ skill คือทำ damage กายภาพนะครับ260ใส่ศัตรูเป้าหมายที่อยู่ตรงหน้าและทำให้ติดสถานะปลดอาวุธสถานะปลดอาวุธคืออะไรก็คือการที่ทำให้ พวก ศัตรูที่โดนปลดอะทำ damage ได้น้อยลงก็คือไป reduce damage นั่นเองนะ ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับถามว่าแล้วรามเศษที่2หาได้จากไหนถ้าหาไม่ได้จากการสุ่มก็ต้องเติมไปซึ่งมันก็ค่อนเนี่ย449ได้เลย1ตัว ก็เติมมา ก็ต้องผมจำไม่ได้แล้วว่าเติมไปแล้วมันออกมาอีกแพ็คหนึ่งอะที่ให้คุณซื้อรามเศษเพื่ออัพต่อก็มีนะ แต่คุณก็ต้องคิดเองอะสำหรับผมมองว่าเอาแค่ตัวมันมาแล้วก็ มาอัพต่อในตลาดสำหรับทีมหลักนะไม่ใช่แบบโอ้โหคุณมีตัวสารพัดเลยคุณเอาตลาดอัพไม่ไหวนะผมบอกเลยเพราะ มันไม่ได้ออกง่ายขนาดนั้นด้วยบางทีนะเรามาดูต่อนะครับอันนี้คนนี้ดูไปแล้วเนาะ อ่ะอันนี้ก็ทีมเดิมเห็นปะ นี่มีตัวเพิ่มมาแล้วคือ2ตัวนี้นะเรียกว่าเป็น tier ต้นๆของธาตุน้ำนะครับโยชิซุเนะนะ skill ก็คือยิงธนู3ดอกติดต่อกันธนูแต่ละดอกจะทำ damage อัตรา369ตาม rank นะครับใส่ unit 1ตัวแบบสุ่มถ้าเป้าหมายมีกองทหารน้อยกว่า 50% damage จะเพิ่มขึ้นแปลว่า เราจะต้องใช้ตอนที่ ไม่ได้ใช้เปิดอะใช้ตอนที่มันศัตรูแบบเลือดน้อยๆแล้วมันจะยิ่งแรงนะก็เป็นตัวยิงหลายคนก็เอามายืนคู่กับเมอร์ลินนะครับก็ต้องเลือกใช้เอาก็เป็นตัวยิงที่ดีตัวแนวหลังที่ดีตอนนี้มีกี่ตัวมีเมอร์ลินมีโยชิซึเนะมีเฮเลนเนาะ แล้วก็ดิวโดแต่ว่าจริงๆแล้ว ดีโดถ้ามีอ่ะแล้วไม่มีตัวอื่นมันก็ work แต่ถ้ามีหลายตัวให้เลือกก็นี่แหละครับตามนี้นะฮะ เฮราที่3เป็นตัวน้ำแนวหน้าอีกตัวหนึ่งที่ผมเห็นบ่อยมากนะครับใน rank เนี่ย top 5เนี่ย อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะทำ damage กายภาพ อัตรา damage 280 ใส่ศัตรูเป้าหมาย 1 แถว 1 แถวเข้าใจปะซึ่งลดพลังป้องกันกายภาพของพวกเขา 24% ซึ่งคงเป็นแถวหน้าแหละ <laughs> ผมจะงงทำไมวะ คือตัวนี้ผมก็มี เดี๋ยวพาไปเล่นให้ดูดีกว่า อีกทั้งยังมีโอกาส 55% ที่จะทำให้ติดสถานะหายใจไม่ออกนะครับ คือโดน damage กายภาพ แล้วก็หายใจไม่ออกมันคล้ายๆกับสถานเลือดไหลแหละ ก็คือโดน damage ต่อเนื่องอะไรแบบนี้นะครับ เห็นไหมลดการป้องกันด้วยโคตรดีตัวนี้ นี่ก็ประมาณนี้นะ ก็นี่คือผมพาไปดูแบบ top 5 เห็นไหม โอเคไหมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวผมพาไปดู damage ของเฮรัสผมอะคนนี้มันมาตีผมแล้วมันก็แพ้นะครับ มันอยากจะลองของไง เดี๋ยวดูนะดูเฮรัสนะ เวลา skill ของเฮรัสคือมันจะปล่อยเรือเหมือนไวกิ้งออกมาชนเว้ย อันนี้คือเป็น skill แช่แข็งของมังกรนะ ก็ติดบ้างนี่ก็นั่นแหละครับ เห็นไหมทุกคนมองทันป่ะมันชนแถวหน้านะ แถวหน้านะครับสำหรับ skill ของเฮรัสนะครับ rank ทั้งหมดที่ผมให้ดูวันนี้บางคนอาจจะไม่มีตัวเหล่านี้เลยนะ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ แค่วันนี้อย่างที่ผมพูดตอนต้นคลิป เอามาให้ดูสนุกสนุกนะครับ ไม่ต้องเครียดแล้วก็ คุณจัดทีมแบบผมก็ได้เนี่ย เล่นบูนฮิลเล่นอะไรไปแบบที่ผมทำให้ดูในคลิปอื่นๆนะ ไม่ใช่มาดูคลิปผมวันนี้แล้วก็โอ้โหอยากจะได้ตัวนั้นตัวนี้นะ คือ วันนี้ดูกันสนุกสนุกเนาะแล้วก็มองให้เป็นแนวทางเกิดได้ตัวไหนมาจะได้รู้ว่าเอ้ยเราเก็บไว้นะ อนาคตมันจะใช้ได้อย่างงู้นอย่างนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ วันนี้ก็มาแค่นี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะไม่ว่าจะหน้าใหม่หน้าเก่านะครับสู่ MMG Thailand ดินแดนคนไม่ยอมโตนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ MMG Thailand TV นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับกิลผมนะครับลองดูผมอยู่เซิร์ฟ50 นะครับกิล TS Thailand สีฟ้านะครับ ถ้าใครอยากจะเข้ามาเล่นด้วยยินดีต้อนรับมีอีกหลายที่นะครับ ตอนนี้ยังมีที่ว่าง ถามหัวกิวมาแล้ว หัวกิวบอกว่าไม่ได้ fix เรื่องพลังนะครับ ขอแค่คุณเข้ามาแล้วก็ตั้งใจเล่นนะ ไม่ว่าจะเพิ่งเริ่มใหม่เลยอะไรก็ตามสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ เรามีกลุ่ม LINE กลุ่ม Open Chat เอาไว้คุยกันตลอดเวลา มีคน on เรื่อยๆ ตอนนี้พลังอยู่ที่ เนี่ย 14 ล้านแล้วนะ น่าจะเป็นแบบอยู่ใน top 5 ของเซิร์ฟเวอร์แน่นอนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับคนไทยทุกๆคนนะครับ ที่จะเข้ามาในกิลด์ของเรา TH Thailand ครับผม แล้วเจอกันใหม่ ในคลิปถัดไปครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับ